นะ โอเค ขอบคุณมากนะอ่ะไปเธอไปข้างๆติด แห้งหนึ่งน้ำ
ของน้องก่อน
พอดีอ่ะ จ้า พอดีเลยกูได้กินแห้งหนึ่งน้ำหนึ่งพอ แบบแดกด่วนก่อนเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย นั่งกัดสมาธิเลยหนู อย่าบอกว่ามาอีกนะไอ้เหี้ย โอ้จอดด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย จอดหน้าป้ายคงถามดู รวยโอ้
เอาที่คาดผมออก
จ้านะ โอ้จอด เอานะให้รวยนะถูกหวยใช่ไหม
ลูกมาทำตามสัตย์วาจาที่ให้ไว้
โอ้จ้าสัตว์วาจานะโอ้ถูกหวย อืมก็ดี นะ แบมือไหนหนู กูเคยตีไปครั้งหนึ่งไอ้เหี้ยเด็กเขากุมารทองร้องเจี๊ยกเลย อ่ะออกมานะ เก้าสามคิว หน้ามานี่ จุ๊บ โอ้ ตานะ ทำเองทางยีเยอะเอาไว้จนแต่แต่มาชิ อ่ะหน้ามานะใส่ยักษ์ให้จะได้ดูดุๆหน่อยจะได้ดูมีอำนาจ สัพพปุกะยะปะสัพพะ ติติเม เอา โอ้โหโอ้โหโดนยักษ์เข้าไปแล้วมันโอ้โห อืมอืม อืม อืมแหม อะไรวะ อืม อืม วันนี้เป็นวันอะไรวะ โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย หยิบผิดแล้วมั้งไอ้เหี้ยเอ้ยอืม อืมผิดอันเว้ย สักกะทอวุฒทังจับแล้วสักกะทอวุฒทังสักกะทอวุฒทังสักกะทอวุฒทังไปสักกะทอวุฒทังสักกะทอวุฒทัง สักกะทอวุฒ สักกะทอวุฒทังไปสักกะทอวุฒทังสักกะ ไปสัก กะทอ สักขะทาวุธังไป
ไม่เอา ไม่เอา
กูไม่ได้เจอมึงมานานแล้วอะ
ไม่เอา
เอาไว้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากไม่เอาอยากไม่เอา ไม่อยากเอา ไม่อยากเอา ไม่อยากเอา
ปล่อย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  กูเคยเจอแล้วแหละ
ไม่เอาไม่อยากเอา
กูเคยเจอแล้วไอ้เหี้ย กูตีไปสองรอบแล้วเนี่ยรอบที่สอง เออกูกูบอกกับเด็กไง
ไม่อยากเอาแหละไม่อยากเอาอ่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบไอ้เหี้ย กูไม่ชัดเจนหรอกกูเคยเคยมาแล้วไอ้เหี้ยเด็กอะที่สำนักเก่ากูตีไปทีแล้วนี่รอบสองที่กูตีอะ เออ action มึงได้ไอ้เหี้ยกูเลยเปิดเลย แหม โอ้ยกู มึงต้องโทษพ่อมึง โทษแม่มึงด้วยสึกถูกหวยไอ้เหี้ย แม่ เออ ไอ้เหี้ยไปไกลๆที่ไอ้สัตว์เอ้ย ตาลายเออกูขอโทษ อืม มึงไปหาเพื่อนไปเพื่อนเยอะแยะไป โชคดีของกูอย่างหนึ่งคือกูยังไม่เคยได้เมียทรงนี้ กูไม่ลอง กลัว อืม เนาะ นี่กูเกิดมาเจอที่อะไรวะเนี่ย ชาตินี้นี่กูเป็นคนใช่ไหม ลูกเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยกู ไปเล่นกับเพื่อนไปไปเล่นกับเพื่อนไปวิ่งเล่นไป ไปไปวิ่งเล่นไป ไปเพื่อนไปไปเล่นวิ่งเล่นไปไป โอ้โห เข้าแก๊งไป ไปเข้าแก๊งไป เอ้ยโอ้โหตายโอ้โหเข้าแก๊งเข้าแก๊ง ไปไปหาเพื่อน เพื่อนเยอะ นะบุญของกูบุญของกู ถ้ากูได้แบบนี้นะไอ้เหี้ยกูคงจะแบบ อืม ไปไปหาเพื่อนอีหนู เออแหม่แค่หยอกเล่นนิดเดียว ไป ไปหาเพื่อนไป อ้าวไปแล้วเย็ดเป็ดอ่าโอเคนะ <laughs> จ้ากูหยอกเล่นเฉยๆกูเปิดก่อนแหละไอ้เหี้ย เอามา